ต่อไปราศีสุดท้ายค่ะอาจารย์ขาราศีตุลค่ะ
ราศีตุล ราศีตุล
มาดูกันเลยชาวราศีตุลนะคะ ตั้งคำถามไว้ได้เลยนะคะ ค่ะ ภาพรวมของชาวราศีตุลส่งกระแสจิตมาเลยค่ะ อาจารย์กำลังจับไพ่ให้นะคะ
มา ชาวราศีตุลประจำเดือน
มาดู
พฤศจิกายน
พฤศจิกายนเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ
ช่วงนี้อาจจะต้องลุยเรื่องของการทำงานนะครับ
อืมค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะคอยช่วยแต่ไพ่มันยังพูดถึงว่าให้ระวังปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าก็เกิดขึ้นได้
ค่ะ
ไพ่เกี่ยวกับคำว่าลูกเด็กลูกหลานอะไรบางอย่างบางท่านก็เป็นคนรักความสันโดษโลกส่วนตัวสูงนะในช่วงเดือนเดือนนี้
อืม อืมอืม
คิดไม่ตกกังวลใจแล้วคุณเป็น The Magician จำคำพูดผมนะชาวราศีตุลนะในเดือนนี้คุณไม่เคยทำงานหรือทำโปรเจกต์อะไรคุณจะทำออกมาได้ดีและเป็นที่ยอมรับอย่างแน่นอนื
อ มค่ะ
ทำไปเลย คุณจะหาเงินได้ตามเป้าตามที่คุณต้องการและไพ่ใบนี้ให้ระวังปัญหาคนเก่าเพื่อนเก่าแฟนเก่าอาจจะนำความเดือดร้อนความหนักใจมาให้กับเจ้าดวงชะตาชาวราศีตุลได้
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เหมือนต้องแบกภาระรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างและมีเกณฑ์การเดินทางต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเดินทางตั้งแต่2คนขึ้นไปก็เกิดขึ้นได้การท่องเที่ยวหรือการเรียนต่อและที่สำคัญเหมือนฝืนความรู้สึกในเรื่องบางเรื่องแต่ก็ต้องทำต่อในบางของปัญหา
ค่ะ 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 ต้องทำต่อนะคะ
ทีนี้
นี่คือ
ชาวราศีตุลนะโดยภาพรวมเนี่ยคือมีเกณฑ์การเดินทางไปต่างประเทศสูงมาก
ค่ะ อืมค่ะมีเกณฑ์เดินทางนะคะ ทีนี้มาดูคำถามค่ะอาจารย์ค่ะความรักกับคนเกาหลีจะพัฒนาขึ้นหรือไม่ต่างชาติ
จำได้ไหมมีเกณฑ์การเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยมันขึ้นมาอะไรลองเดี๋ยวผมจะดูให้จะได้เงินก้อนใหญ่มาเดี๋ยวผมจะดูให้
ค่ะ จะได้เงินก้อนใหญ่ไหมเอาคำถามที่หนึ่งก่อนนะคะความรักกับคนต่างชาติคือคนเกาหลีนะคะจะพัฒนาขึ้นไหมค่ะ เจ้าของคำถามส่งกระแสจิตมาเลยนะคะตั้งจิตดีๆนึกถึงหน้าคนรักของท่านคนนี้ไว้นะคะเดี๋ยวไพ่จะบอกให้ค่ะ นะคะ อาจารย์จับไพ่เรียบร้อยแล้วค่ะเป็นยังไงคะอาจารย์คะ
อ่ะ กล้าฟังนะ ต้องพูดนิดหนึ่งให้พึงระวังไม่ว่าตัวคนที่ถามคำถามหรือถามถึงคนชาวต่างชาติชาวเกาหลีผมบอกได้เลยว่าคนใดคนหนึ่งนะไม่ว่าคุณก็เขา รักซ้อนซ่อนชู้คนใดคนหนึ่งมีคนคุยอีก ใช้คำนี้เลย
ค่ะ
มีคนคุยด้วยอีกผมบอกเลยเนี่ยรักซ้อนซ่อนชู้รักสามเศร้าผมไม่รู้นะตัวคุณหรือตัวเขาเขาอาจจะมีใครคุยที่เกาหลีหรือไม่ก็ตัวคุณเองอาจจะมีคนอื่นคุยอีกก็เกิดขึ้นได้แต่ถามว่าโดยรวมก็ถือว่าเขาแฟร์กับเราไหมเขาแฟร์
อ่า ค่ะ
The Justice คือไม่เอาเปรียบเราอะคือแฟร์แต่ต้องใช้ความพยายามเหลือเกินนะเรื่องของความรักเนี่ยต้องใช้ความพยายามอย่างมากใช้คำคำนี้เลยแต่บอกได้เลยว่าไพ่
ค่ะ ค่ะ
The High Priestess เขาบอกว่าไม่ว่าคุณก็เขาเจ้าชู้กุ้มกิ่มหรือไม่ก็รักซ้อนก็เกิดขึ้นได้
อื
พึงระวังนะคำว่าพัฒนาเนี่ยไม่รู้จะพัฒนาถึงขั้นไหนแต่มันแค่มีคำว่ารักซ้อนเกิดขึ้นครับผมใช้คำนี้เลยขอบคุณสำหรับกุหลาบนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ให้ ละเอียดรอบคอบนิดนึงนะคะค่ะ
ละเอียดรอบคอบนิดนึงเราก็ถือว่าเรียนรู้กันไป
นะคะ
ต่อไปจะได้เงินก้อนใหญ่ไหมตั้งจิตนะ
ค่ะ คำถามข้อต่อไปจะได้เงินก้อนใหญ่ไหมเจ้าของคำถามนะคะหรือ ชาวราศีตุลนะคะนึกถึง คำถามนี้ไว้แล้วส่งกระแสจิตมาเลยค่ะตั้งจิตมาเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ การเงิน
การเงินอาจจะเหนื่อยนิดนึง
ค่ะ
ปัญหารอบด้านทำให้เราต้องเหนื่อยต้องคิดต้องแก้แต่กว่าจะได้เงินมาก็เหนื่อยนะให้ระวังโดนเอาเปรียบโดนโกง
ค่ะ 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 ค่ะ
<coughs> โดนโกงด้วย
ค่ะ
ให้พึงระวังไพ่ The Devil ขึ้นและมีเกณฑ์การเดินทางไกลเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือการ
ค่ะ อ๋อ
move การโยกย้ายที่อยู่อาศัยที่ทำงาน 99.99% หรือการ move อะไรบางอย่างเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
อืมค่ะ
ใช้คำนี้เลยนะครับ
ค่ะ นะคะ
เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ในเรื่องของการเงินนะต้องแบบดูนิดนึง
ดูนิดนึงค่ะ
แต่เรื่องเกณฑ์การเดินทางต่างประเทศค่อนข้างเด่นมากแล้วก็เรื่องของความรักอันนี้ผมพูดตามไพ่เนาะในเมื่อคุณอยากให้เปิดผมก็จะบอกเพราะว่าไพ่ใบนั้นมันบอกเลยว่าให้ระวังปัญหารักซ้อนเกิดขึ้นอย่างแน่นอนรักทางไกลเนี่ยบางครั้งเราไม่สามารถจะตรวจสอบหรืออะไรได้
ค่ะ แน่นอน ใช่ค่ะ
ฉะนั้นคุณก็ต้องลองดูดีๆแล้วกันนะ
ค่ะต้องใช้ความละเอียดรอบคอบนิดหนึ่งนะคะ
ไม่แต่ถ้าคนเนี้ยอยากดูละเอียดก็ไปดูกับผมอีกก็ได้เจาะลึกว่า1
ใช่ และ
2 3 4จะก้าวยังไงต่ออันนี้เราดูแค่ภาพรวมไง
ใช่ ใช่เลยค่ะ เจ้าของคำถามนี้นะคะถ้าอยากติดตามอาจารย์นะคะหรือว่าอยากดูละเอียดกว่านี้นะคะติดตามอาจารย์ได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
แอปดำแอปเขียวแอปฟ้านะครับพิมพ์ Dr. Thames ทารุคานะครับไปติดตามกันก่อนแล้วก็ได้ดวงรายสัปดาห์ใครอยู่เมืองนอกก็สามารถดูดวงรายสัปดาห์เอาไว้เป็นแนวทางได้คุณเกิดวันอะไรเช่นคุณเกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้คุณต้องเจออะไรหรืออะไรยังไงก็ตามก็ไปติดตามกันก่อนแล้ววันหนึ่งเมื่อถึงเวลาเราก็จะได้ดูดวงกัน
ค่ะ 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 ใช่ค่ะแฮชแท็กค่ะอาจารย์ค่ะ
นะครับ แฮชแท็กผมบอกว่ามีเกณฑ์การเดินทางไปต่างประเทศ
อ๋อมีเกณฑ์การเดินทางนะคะ
ใช่
ฉะนั้นโอ้คำถามสุดท้ายคำถามของชาวราศี
ตุล
ตุลนะคะก็ยังไง ดูรายละเอียดเพิ่มเติมกับอาจารย์เลยนะคะ
ได้ครับโอเค
สำหรับวันนี้นะคะการไลฟ์สดนะคะการพยากรณ์ไพ่24 12 ราศีประจำเดือนพฤศจิกายนได้จบลงแล้วนะคะค่ะอย่าลืมติดตามอาจารย์ทางช่องทางต่างๆและติดตามได้ที่ส่องทะลุฟ้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ Dr. Thames The Tarot Card และอาจารย์ทิตรีขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในเดือนต่อไปสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พระที่เป็นแก้วด้วยนะครับ เป็นพระแก้ว พระแก้วเนี่ยเราก็เป็นเนื้อแก้วแท้ๆนะครับ ทำมาจากเยอรมัน นะครับเพื่อเป็นการ ทั้งเทิดพระเกียรตินะครับทั้งเผยแพร่ นะพระบารมีของหลวงพ่อโสธรนะครับ ครับ แก้วก็มีหลายสีนะครับเป็นสีประจำวันเกิดเลยนะครับอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นี่คือสีส้มนะครับเป็นพระประจำวัน พฤหัสซึ่ง หลวงพ่อโสธรเนี่ยก็เป็นพระปางสมาธิเป็นพระประจำวันพฤหัสนะครับแต่ก็มีสีชมพูครับสำหรับคนเกิดวันอังคาร นะฮะแก้ว5นิ้วนะครับสีเขียวนะครับแก้ว5นิ้วสีเขียว คนเกิดวันพุธเขียวเหนียวซับใช่ไหมที่เขาพูดกัน นะครับมีวันจันทร์ด้วยสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับเป็นสามกษัตริย์นะครับ12นิ้ว นะครับเป็นเนื้อองค์พระเนี่ยหล่อด้วยทองแดงทั้งองค์ นะครับแล้วส่วนฐานเนี่ยก็เป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็ติดตา นะฮะของตำรวจนะครับอยู่ข้างหลังเนี่ยจะยกให้ดูยังไงดี ตรงนี้หนักมากเลย นะฮะ กล้องเห็นไหมฮะ เป็นสีเงินนะครับเป็นสีเงิน นะครับนี่ก็12นิ้วก็ทำไม่เยอะเลยนะครับรุ่นนี้ทำไม่เยอะ จากนั้นก็จะมี เป็นนี่ไม่ใช่หยกนะฮะเนี่ยเป็นทองเหลืองนะครับทำสี นะครับเป็นสีสนิมเขียวทำให้ดูเหมือนหยกเลยนะครับเป็นสองขอบนะครับ ใบหน้าก็งดงามมากนะครับมีทั้ง12นิ้วนะครับ องค์นี้ก็เป็น9นิ้ว นะครับแล้วก็จะมี5นิ้ว นะฮะองค์นี้พิเศษมากครับองค์นี้เป็นเนื้อเงิน นะครับเป็นเนื้อเงิน หล่อด้วยเงิน ขึ้นมาทั้งองค์ นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเหรียญนะครับเหรียญก็จะทำได้หลายแบบครับ ก็จะมีทั้งเหรียญ ย้อนยุคนะครับเป็นเหรียญอาร์มนะฮะ นะครับเป็นเหรียญอาร์มมีเหรียญสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมสองหน้า นะครับมีเสมานะครับสำหรับผู้หญิงนะฮะเสมาเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีเหรียญมังกรนะฮะเพราะว่าปีนี้เป็นปีมังกรนะครับก็ จะใส่รูปมังกรลงไปด้วยนะครับก็ในนี้ก็จะมีทุกเนื้อเลยมีทั้งทองคำเนื้อเงินเนื้อเงินหน้ากากทองเนื้อเงินลงยานะฮะเนื้อทองทิพย์นะฮะเนื้อทองแดงนะครับพิงโกเนี่ยนะครับนะฮะก็จะมีให้ ผู้ที่สนใจนะครับจะเข้ามาร่วมบูชาก็สามารถเช่าวัตถุมงคลไปบูชาได้ นะครับ